หัวหน้าฮงฟีเวอร์อีกครั้ง ประมวลภาพสุดซึ้งคิมซอนโฮ จัดแฟนมีตครั้งแรกในไทย ประมวลภาพความประทับใจจากงานแฟนมีตติ้งในไทยครั้งแรกของคิมซอนโฮ หรือหัวหน้าฮง พระเอก series hometownchachacha ชวนมาติดตามบรรยากาศที่เพียบไปด้วยรอยยิ้มและความสุขของทั้งแฟนๆ และตัวพระเอกเกาหลีคนดัง ที่งานคิมซอนโฮ Asia Tour in Bangkok One Two Three Smile แฟนมีตติ้งครั้งแรกในไทยของคิมซอนโฮ หรือหัวหน้าฮง พระเอกลักยิ้มเสน่ห์แห่ง series hometownchachacha งานนี้กำหนดจัดกันสองรอบในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์นี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งภาพที่นำมาฝากกัน มาจากงานรอบแรกที่จัดกันช่วงเย็น วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตั๋วโซลเอาท์ขายเกลี้ยง หัวหน้าฮงหรือคิมซอนโฮ เปิดงานด้วยบทเพลงไพเราะความหมายดี Every Day Every Moment ด้วยน้ำเสียงไฮโน้ตที่น่าประทับใจ ซึ่งเจ้าตัวเปิดเผยในช่วงสัมภาษณ์ว่า In-ear Monitor หลุดไม่ได้ยินอะไรในหูเลย แต่โชว์ก็ผ่านไปอย่างราบรื่น โดยที่แฟนๆผู้ชมในงานไม่มีใครทราบ โดยหลังเพลงจบเจ้าตัวทักทายแฟนๆ ด้วยภาษาไทยว่า สวัสดีครับ คิดถึงนะครับ รักนะครับ วันนี้มาสนุกด้วยกันนะครับ เรียกเสียงกรี๊ดได้สนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญในงานนี้มีการพูดคุยแบบ Exclusive ที่ทำให้แฟนๆ ได้รู้จักและประทับใจในตัวคิมซอนโฮมากขึ้นไปอีก โดยแม่แม่โอบหรือโอปอปานิสราทำหน้าที่ตัวแทนหมู่บ้านในการซักถาม โดยคิมซอนโฮเปิดใจว่าประทับใจและรู้สึกได้ถึงความรักที่แฟนๆ และผู้คนในเมืองไทยมีให้ตั้งแต่มาเยือนไทยเมื่อปีที่ผ่านมา ทุกคนที่เห็นหน้าเขาทักทายเขาว่าหัวหน้าฮงกันหมด นอกจากนี้คิมซอนโฮยังบอกว่าแฟนๆในไทยคือที่แรกตั้งแต่จัดแฟนมีตติ้งมา ที่สามารถทายกันได้ทันทีว่าเมนูอาหารไทยสุดโปรดของเขาคืออะไร มาเมืองไทยเมื่อไหร่ ก็ประทับใจทุกครั้ง อย่างหนนี้หลังจากมาถึงไปเที่ยวสวนลุมก็เต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจี และเสียงนกร้องที่ฟังแล้วเพราะสุดๆ รวมทั้งยังได้ฝึกซ้อมบทสนทนาภาษาไทย เอาไว้ช้อปปิ้งซื้อของแบบหัวไวสำเนียงเป๊ะสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นราคาเท่าไหร่ครับ ลดได้ไหมครับ รวมถึงได้อยู่ ทำเอาแฟนคลับไทยฟินไม่ไหว นี่ยังไม่รวมโมเมนต์สนุกที่แฟนๆ ผู้โชคดีได้ขึ้นไปแสดงบทบาทสมมุติ จาก series ดังของคิมซอนโฮ และเล่นเกมโชว์ทักษะกีฬา ที่คิมซอนโฮจริงจังจนเหนื่อยหอบ ไม่นับรวมเกมจ้องตากับคิมซอนโฮจากที่นั่งตัวเอง คิมซอนโฮเล่นเกมแพ้ ถูกลงโทษทำท่าหัวใจสามแบบ คิมซอนโฮเขินฝีมือวาดรูปตัวเอง รวมทั้งโมเมนต์สุดฮา คิมซอนโฮเพ้นลวดลายเมืองไทย ที่ประทับใจลงบนเสื้อยืดเพียงตัวเดียว ให้กับแฟนคลับผู้โชคดี แล้วก็ขำตัวเองที่ร้างการวาดภาพไปนาน มือไม่ค่อยจะไปตามไอเดียที่พุ่งกระฉูด ไม่นับรวมช็อตชวนเอ็นดู ร้องเพลงตัวเองปิดงาน แล้วตื่นเต้นจนลืมเนื้อร้อง ก่อนเจ้าตัวจะได้ซึ้งไปกับโปรเจกต์เซอร์ไพรส์คลิปส่งกำลังใจ ที่แฟนๆในไทยทำให้ซึ้ง คิมซอนโฮ ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ขอบคุณแฟนๆไม่หยุด รวมทั้งให้คำมั่นว่าจะกลับมาเมืองไทย ประเทศที่สวยงาม และมอบความรักพลังใจให้กับเขาเสมออีกแน่นอน ปิดท้ายงานด้วยโมเมนต์ Hi Bye โดยคิมซอนโฮ ไปยืนส่งทุกคนหน้าฮอลล์ซึ่งแน่นอนว่างานนี้แฟนๆ ไม่พลาดอวดลีลา สร้างความประทับใจในโมเมนต์หายากที่จะได้สบตากับคิมซอนโฮ ที่ยืนส่งยิ้มขาววิ้งให้ในระยะประชิดกันก่อนกลับบ้านแบบสุดฟิน